มุมเดิมนะครับ มุมเดิม โอ้ ตีสองไม้ได้สองตัวนะครับมุมเดิม ติด นี่ครับตัวนี้เกี่ยวค้างนะครับผม ใช้โดด 4.5 เซนนะครับผมสีทอง ตีล้อข้างเหมือนเดิมนะครับผม มุมเดิมเมื่อกี้ได้ไปตัวนะครับตัวนี้ ตีซ้ำได้อีกตัว สุดยอดมากๆครับโดด 4.5 เซนนะครับสีทอง